กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิ ครั้งที่สอง วันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รหัสเพียร ห้าสามแปดหนึ่ง มงคลจักรวาลใหญ่ สิริฐิติมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการสะ สัพพันตรายะนิวารณสมัตถัสสะ ภะคะวันโต อะระหันโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อสี ยานุภัชชนานุภาเวนะ อัต ทุตตรสัมม มังคลานุภาเวนะ ฉันพันธะฉันพันนะรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะ ทัสสะ ปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ สีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เย ยะธัมมานุภาเวนะ จตุราสี ตีสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโล กุตตรธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะ ชลภิยานุภาเวนะ จตุสัจจายานานุภาเวนะ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะ สัพพัญ ญุตญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพะปริตตานุภาเวนะ รัตนัตต ยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพะโรคโสกุปัทถวทุกข โทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะ อัตตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชฌันตุทีฆายุตา ตุยหังโหนตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสภัป ปะตวะนะภู คังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสตา ตุมเหอนุรักขันตุ ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต นักขัตตยักขภูตานัง ปาปคหนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวา เตสังอุปัททเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปคหนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันวาเตสังอุปัททเว นักขัตตยักขภูตานัง ปาปคหนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หัตวา เตสังอุปัททเว ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นาวาคเมยยะ นัปปาติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งนั้นยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนัจจะโย ธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อะหัง อะสังหิรัง อะสังกุปปัง ตัง วิทธามะนุภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมใดๆ นั้นได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะ กิจจะมาตัปปัง โก ชัญญามะระณัง สุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังคะรัตเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิ อโหรัตตมะตันทิตัง เตวัง ภัทเทกะรัตโตติ สันโต อาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนั้น มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล อภิณหปัจเจวปัจเจกขณปทา ชราธัมมัมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยา Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป Kammassakomhi kammadāyādā kammanōhi kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ